สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ ต้องขอบคุณพี่ธนกิจทีวีนะครับ ที่มารีวิวให้ผมดู นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยว่าเป็นตัวอะไร นี่นะครับมันจะเป็นแบบนี้ เวลาเรากดมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พอเราปล่อยแล้วมันก็จะเหมือนถ่ายรูปใน Minecraft ในคอมเลย อ้าวทำไมไม่เป็น เออช่างมันเถอะนะครับ บางเครื่องอาจก็จะเป็นก็ได้
เนี่ย
นี่นะครับ แล้วก็ ผมอยู่กับเพื่อนผมนะครับ
ผมไม่เห็นเลยครับ ผมอยู่
พูดพูดพูดหน่อยพูดหน่อย
ไอสัตว์ครับสวัสดีครับกูผมไม่เห็นเลยครับ ตัวไหนอยู่ไหนไม่รู้ครับ คุณเก็บคุณกำอยู่ไว้ไหนครับ ผมยังไม่เห็นเลย
นะครับ เพื่อนผมชื่อเจ๋งนะครับ แต่มันแม่งไม่เจ๋งเลย
สัตว์ครับ
นะครับ เวลา เวลาเราวางมันก็จะเป็นแบบนี้
ไหนวะครับวางหน่อยไหนเห็นมีเลยครับ อ้าวหายไปไหนครับ
อ้าว เพื่อนผมไม่เห็นน่ะ
มึงอยู่ไหนครับกูไม่เห็นเลย เอามาให้ผมหน่อย ไม่เห็นเลย
ก็เราวางตรงนี้
เอาอะไรครับ
อ่า เดี๋ยวผมเอาให้เพื่อนผมวางแป๊บหนึ่ง นี่นี่นี่เอาไปเลย
ไหนครับ นะโอ้ โอ้เห็นแล้ว เห็นแล้ว วะ นี่ครับก็ได้มา
นี่นะคะเพื่อนผมได้ไปแล้ว
กูก็เด้งออกครับ
พอทุบมันก็จะตายนะครับ เหมือน monster ทั่วไปนั่นแหละ นี่ตายแล้วนะครับ แต่พอเวลาเรา อะไรอะเวลาเราไปตรงหน้ามันเนี่ย
ติ่งครับ
เฮ้ยขี้เหงา นี่นะครับ เวลาเราไปตรงหน้ามันมันก็จะมีสี่เหลี่ยมเล็กๆ ตรงนี้นะครับ เออ พอเรากดมันก็จะระเบิด แล้วมันก็จะบุ่มหายไปเลย นะวิธีทำให้มันระเบิด ก็ลองออกเข้าใหม่นะครับ เหมือนเสียงเพื่อนผมเมื่อกี้นั่นแหละ
แฮกช็อตเลยครับ ไม่ได้มาเลยเด้ง
เนี่ยครับมันก็จะเป็นระเบิดนะครับ เฮ้ยเข้ามาเข้ามาเอาของให้เราสิ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
โยนโยนมา
นี่คืออะไรก็ไม่รู้นะครับกูเด้งออกซะแล้ว
โยนมา
กูเด้งออกซะแล้วครับ
ไอ้สัส
กูนั้นไม่ได้นะครับ ทำไมกูยังเอาออกมาไม่ได้ครับ
โยนโยนมา
นี่ครับอีเหี้ย ตัวของมึงละ
เย่
เย่เย่เย่
วันนี้เราจะมาสร้างบ้านกันนะครับ สร้างสร้างบ้านหลังเล็กๆพอ
สร้างบ้านด้วยระเบิดซีโฟนะครับ
วันนี้เราจะ มา
สร้างบ้านด้วยระเบิดซีโฟนะครับ
อ้อ และอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรนะ เวลา เอ็น พี ซี เนี่ย มันระเบิดนะ
แล้วก็มันจะมี
มันก็จะกลายเป็นแม่มดเออไม่ใช่สิไม่ใช่ระเบิดเวลามันโดนสายฟ้ามันก็จะกลายเป็นแม่มด
มดนะครับแล้วก็ถ้าเป็นอะไรนะเป็นหมูนะครับจะกลายเป็นพริกหมู
หมู มันก็จะกลายเป็นพิกซอมบี้นะครับ
แล้วก็ถ้าเป็น creeper นะครับจะกลายเป็น super creeper นะครับจะเป็นอะไรไม่รู้นะครับ
จากถ้าเป็น creeper ก็จะกลายเป็น power creeper
ครับก็เป็นคลิปไปนะครับ
หรืออย่าระเบิดซีแลก แล้วท่านผู้ชมก็ด่ามึงหรอก
อิสัตว์ เล่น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 ขอโทษครับ ขออภัยด้วย ไหนครับคุณขุดไม่เป็นครับ
เฮ้ยอย่ามายุ่ง นี้นะครับแล้วเราก็เอาสามตัวนั้นมาวางไว้เลย
แล้วก็เอาอะไร นะครับ ขอโทษครับ
อย่างแรกก็คือ เอ็น พี ซี นะครับ
ที่เรา
บางคนก็บอกว่า เอ็น พี ซี เนี่ยกลายเป็น เอ บี ซี ไปแล้วนะครับ อย่างที่สองก็คือหมู อย่างที่สามก็คือ creeper น้องเขียวน่ารักของเรานั่นเอง แล้วก็วางลงไปเลยนะครับ
อ้าว
นี่ นี่สามตัวนี้นะครับ แล้วเราก็วางไอ้กล้องถ่ายรูปนี้ไปเลย เอาหมูตาย เออแบบนี้นะครับ แล้วเราก็วางไอ้กล้องไปเลย นี่แล้วเราก็ออกเข้าใหม่ ปึ๊บ นะครับ เพื่อนผมอาจจะเด้งเลย พอเราเข้ามาอีกมันก็จะ
กลายเป็นบู ไหนครับ
นี่นะครับ สังเกตได้ว่า กลายเป็น monster ทั้งหมดเลย
ผมตีชิปเป่งนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ลองดูครับว่า creeper จะทนได้ไหม
อย่าอุตส่าห์ทำ
ลองดูครับ มันจะทนได้ไหมครับ
แม่มดทนได้
ทนได้นะ เพราะว่าเป็น อย่างนี้มันจะทนได้ไหมครับ อย่างนี้มันจะทนได้ไหม
เฮ้ยอย่า
ลองดูครับ ลองดูก่อน โอ้โห ชิบเป่งเลยครับ โอ้ ไม่ตายแล้วครับ แล้วก็เราต้องใช้ระเบิด ซี โฟร์ ระเบิดนะครับ
อย่า
ขอคำ ขอคำ ขอคำครับคุณออฟ
เออเดี๋ยวออกนะ
ขอโทษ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  ระเบิด ซี โฟร์ เอาแล้ว
โอ้ย กูบอกว่าอย่า
ครับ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  เอาเอาอะไรละ โอ้โห ชิปเป่งเลยครับ โอ้โหเลย ขอยืมหน่อย ขอยืมเล่นหน่อย อยู่ไหนเนี่ย ไหนเนี่ยเอาดี ดีครับ ทำไมคุณหน้าเหมือนอะไรสักอย่าง เหมือนอะไรเนี่ย ทำไมหน้าคุณออฟมันเหมือน อะไรนะ นั่นเลยอะ เอาเร็วๆครับ ขอยืมหน่อย
อันนี้
อ่ะ ไม่ใช่ยืมครับ อันที่มันเป็นสีฟ้าที่มัน ใช้ดูแช่ๆนะครับ
นะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
อยากจบครับ
เดี๋ยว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 
ไปสร้างโลกใหม่
ให้เพื่อนผมมาปีคลิปก่อน นะยืนยืนนิ่งๆ
ถ้าชอบกด ซับสไครบ์ นะครับ ถ้าไม่ชอบมึงอย่าด่าเลยครับ ขอโทษนะครับ
มามามา
ผมก็พูดไม่เป็นเหมือนกันนะ
มามา
ผมกำลังมาเปิดคลิปกันเนี่ยนะครับ
เออมายืนนี่สิ โอเคนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ and Subscribe ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็ อืม ถ้าไม่ชอบยังไง มีคำ อะไรบอกคอมเมนต์ได้นะครับ ขอแค่นี้แหละ เพื่อนผมจะพูดอะไรนะครับ
ไม่ได้พูดอะไรครับ ก็อีมึงอย่างเดียวครับ
เออ นะครับ เพื่อนผมมันกวนตีน นะครับ ขอ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย
ที่มัน